ก็จะไปเทสมันเหลือ
ว่ายน้ำไม่เป็นว่ายน้ำไม่
แต่ตกปลาเป็น
หมาว่ายน้ำนี่แหละ
ปกติ เคยว่ายน้ำไหม
ไม่เลยครับ
ฮะ
เคยเกือบจมน้ำที่น้ำทะอันมันจะเป็นฝายน้ำธรรมชาติทางหนึ่ง
พ่อทำถูกไหม
อืมปกติเคยลงสระว่ายน้ำอย่างนี้ไหม
ไม่เคยเลยครับ เคยแต่เล่นเคยแต่เล่นสระธรรมดาสระสระ
ครั้งแรกเหรอเนี่ย อันนี้สายอย่างนี้คือเพิ่งเคย
สระดินน่ะ
สายอย่างนี้เคยลงไหมเนี่ยสายแบบว่ายน้ำจริงๆเคยลงไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเหรอนี่ อืม
เคยเล่นแต่แบบเป็นสระดินธรรมดา
สายดินสายธรรมชาติหรือเปล่า
โอ้ยแต่ก่อนเนี่ยก็เล่นเพาะบ้านบ้านอีสานก็อย่างนี้แหละ
อืม
เอาผ้ายางคุณหลูแล้วเอาผ้ายาง
แต่ว่าสายแบบว่าเป็นปูนอย่างนี้เพิ่งเพิ่งเคยเล่นใช่ไหม
ครับผม
โอ้
อันนี้แกมก็นานๆทีจะได้เล่น
ซี่เกียมมันก็เคยเรียนอยู่แล้ว แต่ว่าซี่ซี่กุยนั่น ซี่อุยเป็นคอปเตอร์นั่น
เอา
เรียนเท่าแรก
มา
บ่เคยลงน้ำแล้วเที่ยพะนะ
มาลงน้ำครับ
ระวังลื่นเด้อ
พ่อทำไม พ่อทำไมมันไม่มีไอ
ไม่ได้เปิดไง
น้องน้องนาริตาตื่นยังครับพ่อ
เนี่ย กำลังจะไปรับนาริตาพอดี
เขาเกิดว่าเสียงนาฬิตะมาจากไหน
นาริตาพันมา คืนนี้นะครับผมแสงทองฟินแลนด์อยู่ที่อำเภอ ศรีขอน
จังหวัดสุรินทร์
ขอนภูมิหรือยังว่าซื้อยังก่อน
พ่อทำไมพ่อมีรอยแดงตรงคอ เห็นไหมเหมือนรอยคนจูบเลย เป็นแถว
จังหวัดสุรินทร์นะครับเมื่อแรงพี่น้อง จังหวัดสุรินทร์เมื่อแรงนี้พบพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนไหน
นาริตะก็ไปด้วยนะครับน้องนาริตะก็ไปน้ำครับ
ตอนติแกรมสวงพ่อ
อืมพ่อตัดออกไป
อะไรนะ
พูดตีคอปเตอร์
ตอนติแกรมสวงพ่อพ่อตัดออกเลยดิครับ
บ่ตัดเลยลูกธรรมชาตินี่แหล้ว ตัดให้หยังเนาะ ธรรมชาติ
มันคือคือเรื่องจริง
หืม
มันคือเรื่องจริงใช่หรือไม่ครับ
อืม
ทำไมรถบัสออกเร็ว
เรียนแล้วไปอาบน้ำดีอยู่เด้อ
พ่อทำไมรถบัสออกเร็วจัง
มันไกลเด้ลูก
เราออกค่ำๆไปกัน
พี่พิงอยู่ไหนหรอครับ
พี่ไม่ใช่ไปแล้วบอ
ว้าว เออสรุปกระเป๋าลากสีดำกันอยู่ไหนเนี่ย
เจ้าเหลียว เอาไว้ใส่กันนะ
วันนั้นแกมก็วันที่แกมไปเอ่อถ่ายวีใช่ไหมแล้วแกมก็ไม่เอาลงรถ แล้วแกมของเตอร์ อยู่ยโสธร
อืม
มันมีชุดเพชรสีดำสีทองแล้วก็
ก้าวขึ้นรถไฟด้วยเอาหนึ่งสองสาม
ก้าวขึ้นรถไฟโบกมือบายบายลาถิ่นอีสานหอบหัวใจอันแรกเรารานหนีจากบ้านสู่กทม น้ำตาเจ้าเอ๋ยไหลลงเลยซื่น ซื่นเลยแล้วค่ะ
ตันต่อ
ไปอีกอย่าง ทางแอนนอ บ่อยากขอ คือเขา ดอ
ไปโดดไปเลย <laughs> โอเคนะครับ ผ้าบึง อัน
พ่ออยากได้ฟู
เด็กเยาวชนเล่นน้ำพี่น้อง
ก็อยากได้ฟูไหมพ่อ
ฟูกคืออะไร เรียกเปิดให้มันเปิดยังไงล่ะฉันว่าลืมละ ฟองน้ำ